สวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผม มาพบกันแล้วในช่อง ช่างโต้ง Channel นะครับ ครับก็วันนี้จะพามาดูนี่ครับอุปกรณ์ ชิ้นเล็กๆนะเป็นเครื่องมือวัดไฟนะครับนี่ชิ้นเล็กๆ พวกนี้สามารถ ตรวจเช็คกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านสายไฟได้นะครับ โดยแสดงผลเป็น อันนี้แสดงผลเป็นเสียงนะครับ ไอเสียงตัวนี้เสียงนะครับอันนี้เป็นแสงมีแค่แสงเฉยๆแต่ข้อเสียตัวเนี้ยมันก็คือเราจำเป็นต้องแตะนะครับแตะตัวเนี้ย แตะตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ครับเพื่อนะครับเพื่ออะไรเพื่อให้หลอดตัวเนี้ย มันครบวงจรนะครับสมมุติว่าแตะตรงเนี้ย เป็นลายละ ตัวเราเนี่ยจะเป็นกาวให้มันนะครับจะเป็นกาว โดยจะมีตัว R นะครับเนี่ย R ตัวเล็กๆอยู่ในเนี่ย แล้วก็มีหลอด LED อยู่ข้างในนี้นะครับ นี่ครับก็ อันนี้คือข้อเสียจะเราจำเป็นต้องแตะตรงนี้ แล้วก็ตัวนี้มีแค่เสียงมีแค่แสงนะครับมีแค่แสงตัว แสงจากไฟ LED นะ ส่วนตรงนี้นะครับเราไม่สามารถไปสัมผัสมันได้นะครับถ้าสมมุติว่าเราไปตรวจเช็ค ไฟฟ้าเส้นที่มีลายนะผมจะ ตรวจเช็คให้ดูเนาะเบื้องต้น ปึ๊บ เนี่ย อันนี้คือ สายไม่มีไฟนะครับไม่มีลายเขาเรียกไม่ใช่ลายนี่แหละไม่มีไฟ อีกเทียนหนึ่งปึ๊บนี่ครับนี่เห็นแสงไฟไหมครับนี่ เราจำเป็นต้องแตะนะครับจำเป็นต้องแตะนี่ถ้าไม่แตะนี่ ถ้ามือออกขยับมือออกปุ๊บ เราจำเป็นต้องแตะตรงนี้เนี่ยตัวเนี้ย อันนี้คือข้อเสียของมัน แต่ว่าข้อดีของมันก็มีนะครับเป็นโครงสร้างที่แข็งแรงพวกนี้ เวลาตกส่วนมากจะไม่ค่อยแตก หรือว่าอาจจะ มีหลุดหลวมบ้างนะครับ ตัวนี้เนาะ มีหลุดหลวมบ้าง แต่ว่าถ้าจะให้แตกแบบแตกไปเลยมันต้องตกจากที่สูงจริงๆนะครับหรือว่าอาจจะโดน อะไรล่ะ สิ่งของ ที่มีน้ำหนักเยอะๆ ทับหรือว่าบด ทำให้มันแตกหักได้นะครับตัวนี้ แล้วอีกข้อดีของมันอีกข้อหนึ่งก็คือ เนี่ยเราสามารถใช้ขันน็อตได้นะครับตัวนี้อันนี้ผมก็ใช้ขันมาเยอะเลยแหละ แต่ว่าถ้า บางครั้งซื้อของถูกไปมันก็ ตัวเนี้ยมันจะไม่แข็งแรงมันจะไม่ทนทานเนาะ มันจะไม่แข็งแรงไม่ทนทาน เวลาหมุนน็อตเจอน็อต แน่นๆหน่อยมันก็จะ บิดเบี้ยวนะครับอันนี้ผมใช้มาเยอะแหละทั้งงัดแงะทั้งขันน็อต นี่ นะครับส่วนตัวผมมี2ตัวนะครับ มีตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ เดี๋ยวดูนะว่ามันยังใช้งานดีหรือเปล่า ยังใช้งานได้ครับเนี่ยยังใช้งานได้ยังมีแสง นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับเห็นไหม นี่ครับนี่ ยังใช้งานได้เนี่ยส่วนตัวผมพก2อันนี้แหละ ตัวนี้ก็จะแข็งแรงขึ้นมาอีกนะครับเนี่ยตัวนี้ แข็งแรงมากตัวนี้ อันนี้ก็ตกจากที่สูงเหมือนกันแหละนะครับ ก็มันก็ยังพอใช้ได้เนาะ พอแก้ขัดไปได้ ส่วนหลักๆก็ผมจะใช้ตัวนี้ในการเช็คไฟเนาะ เช็คไฟเช็คกระแสไฟฟ้าที่ มัน เราจำเป็นต้อง ตัดต่อหรือว่าเชื่อมต่อสายไฟนะครับก็ใช้นี่แหละ2ตัวนี้ กับอีกตัวนึงนะครับอีกตัวนี้ นี่ตัวนี้ เพิ่งพัฒนามาจาก ตัวที่เราต้องแตะอันนี้เราไม่ต้องแตะเลยนะครับนี่ ปึ๊บ อันนี้คือเปิดปึ๊บเนี่ยผมจะเช็คให้ดูก่อนปึ๊บเนี่ยเราไม่ต้องแตะเลยนะ ปึ๊บ เนี่ย นี่อันนี้ไม่ต้องแตะเลยนะครับจะมีไฟเลย นี่ จะมีไฟเตือนด้วยมีเสียงด้วย นะครับแต่ข้อเสียตัวนี้มันต้องใช้ถ่านนะใช้ถ่าน 3A 2 ก้อน นี่ครับ นี่อันนี้คือ option เสริมมีไฟฉายนะครับแต่ว่าไฟฉายก็ ใช้ได้พื้นที่แคบๆเลยเนี่ย ระยะใกล้เนาะไม่สามารถส่องแบบ ไกลได้เพราะมันเป็นหลอด LED เฉยอันนี้ปิดแล้วนะครับ นี่ ผมพามาดูเนี่ยมันเปลี่ยนแบตได้นะตัวนี้ เวลาเปิดก็กดนี่แหละ เดี๋ยวนะเวลาเปิดปุ๊บ กดตัวนี้นะครับกดลงนี่ครับ เนี่ยจะมี เนี่ยที่เขียนว่า Open นะครับกดลงปุ๊บแล้วก็ไว้มือดัน แล้วก็ดึงค่อยๆขยับออก นี่ครับออกมาแล้วเนี่ยโครงสร้างก็จะเป็นแบบนี้แหละครับนี่เป็นวงจร วงจรนี้เล็กนะครับ ง่ายๆ อันนี้คือข้อเสียมันต้องใช้แบตเนาะใช้ฐาน นะครับก็ ประมาณนี้ครับ สำหรับ เครื่องมือในการวัดตรวจเช็ค ง่ายๆ เนี่ยแต่ถ้าตัวนี้ก็มีไว้ก็ปลอดภัยดีนะครับนี่ หลายครั้งที่ผมเนี่ยต้องปีนฝ้าหรือว่ามุดฝ้าเนี่ย พวกตัวนี้ติดตัวไว้ถ้า ตัวนี้เตือนว่ามีไฟรั่วเนี่ยอย่าเพิ่งขึ้นไปต้องออฟเมนหรือว่า ส่วนมากต้อง off main แหละครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นช่างส่วนมากหลายๆคนหลายๆท่านเขาอาจจะไม่ off main อาจจะมี safety ที่ดีหรือว่าการป้องกันที่ดีด้วยแหละ แต่ถ้าผมเจอแบบนั้นผมต้อง off main นะครับ ถ้าไม่ off main ก็ไม่ทำครับ ก็พยายาม safety ตัวเอง เพราะว่าถ้าพลาดมานี่ถึงหมายถึง ชีวิตนะครับ หนักสุดก็ถึงชีวิตแหละ แต่ถ้าเบาขึ้นมาหน่อยก็พิการครับ นี่ เพราะว่า ไฟฟ้ามันเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นครับทุกท่าน ก็พยายามป้องกัน ตรวจเช็คป้องกันไว้ ดีที่สุด ครับ อย่างวัวหายแล้วล้อมคอกนะครับ <laughs> ถ้าเกิดมาแล้วถึงแก้ไขมันก็ เสียเวลาเสียเงินทองแล้วก็เสียโอกาสหลายๆอย่างครับทุกท่าน ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ ต่อพี่ๆเพื่อนๆน้องๆช่างทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมคลิปนี้ ส่วนถ้าท่านไหนมีความคิดเห็นที่เป็นอื่นหรือว่าความคิดเห็นที่แตกต่างออกไปก็ หรือมีความคิดเห็น ที่ต้องแนะนำต้องการแนะนำเพิ่มเติมนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับทุกท่าน ก็ จะเป็นการอัปเดตความรู้ใหม่ๆของผมด้วยนะครับ ส่วนไอ้2ตัวเนี้ย สามารถหาซื้อได้นะครับตามร้านอุปกรณ์ ร้านขายอุปกรณ์ไฟฟ้าทั่วไปหรือว่าร้านขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปครับหาซื้อได้ ราคาไม่แพงครับทุกท่าน สามารถหาซื้อได้แหละ นะครับ ก็ป้องกันนะครับชีวิต และทรัพย์สินของตัวเอง ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปไว้เท่านี้นะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปของ เกี่ยวกับ อะไรล่ะเก็บความรู้หรือว่า แชร์ประสบการณ์ ของช่างโต้ง Channel นะครับ ก็ไว้เจอกันคลิป หน้าครับทุกท่านสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ สำหรับคอมเมนต์ที่เข้ามา แนะนำเพิ่มเติมก็จะนำไป แชร์ความรู้ต่อๆไปนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เท่านี้ครับขอบคุณมากครับ